ดนตรีแห่งชีวิต ดนตรีแห่งแผ่นดินทุกรุ่นให้สืบต่อกันไป ดนตรีไทยหรืออีสานทั่วแผ่นดินจะลงไว้ คลาสสิกไทยอีสานพร้อมพิณแคนให้เข้าท่า สลับกันไปมากลองและแคนเบสพร้อมเอามารวมเข้าใส่กัน หมอลำเรื่องว่านั้นลำพื้นเก่าทั้งเดินก่อนลำทำนองเพลงสามให้หมู่คนได้ฟังไว้ ลำสมัยเดี๋ยวนี้มีลำเพลินเตยต่อ มีหลายคู่หลายพอ หลายหลากแนวเด้อพี่น้อง ให้ฟังไว้นั้นอย่าลืม พี่น้องเอ๋ย เสียงแม่บ่ใส่เสียงแม่นะ
บรรยากาศ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ ลำสาธิต แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ ครับ บรรยากาศแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ดนตรีร่วมสมัยนะครับผม ปรับให้เข้ากับ บรรยากาศ หมอลำยุคโซเชียลนะครับ ตอนนี้กำลัง เตรียมเครื่องดนตรีผสมผสาน ให้เข้ากับเสียงลำนะครับผม มือคีย์บอร์ดกำลังมาพี่น้อง พ่อวินหรือพ่อถวิล พันโม้นะครับ นักดนตรีเก่า รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์สืบทอดจากพ่อซุ่มพันโม นะครับผมเพิ่งมาฮอดแล้วพี่น้องนี่นะครับ
หาผักกัน หาผักก่อน
กำลังสิเตรียม คีย์บอร์ด ทางนี้ก็น้องเจี๊ยบ กำลังสาธิต เกี่ยวกับทำนองลำนะครับ ให้กับ ลูกๆหรือนักศึกษา ที่มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ
จะรักไม่จืดไม่จาง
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 พ่อหุ่นสำอางไม่ว่างใช่ไหม
พ่อหุ่นสำอางไม่ว่างใช่ไหม
จะยกสี่ห้องหัวใจ
จะยกสี่ห้องหัวใจ
ลอยลอยย่อลอยย่อ
ลอยย่อลอยย่อลอยย่อ
มาลำฟอน
มาลำฟอน
ละนี่แม่นใส่กัน
ละนี่แม่นใส่กัน
กลางคืนกลางวัน
กลางคืนกลางวัน
หอมยวนชวนใจ
หอมยวนชวนใจ
รีบมาไวไว
รีบมาไวไว
มาเด้ออาย
มาเด้ออาย
มาเด้ออาย เอ้ยแบบนี้ก็ได้
นี่ก็คือบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับ
แล้วแต่เราจะ
ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง
บางคนได้ยาว